ยี่สิบเอ็ด กฎวิถีเดินเดี่ยวจากมิยาโมโตะ มุซาชิครับ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศาสตร์ตำราพิชัยสงครามของประเทศญี่ปุ่น ท่านมิยาโมโตะ มุซาชิขึ้นชื่อว่าเป็นซามูไรที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร สิ่งที่เขาเคยได้เขียนเอาไว้ในคัมภีร์ห้าห่วงครับ The Books of Five Rings เราไม่น่าเชื่อครับ เพียงตำราจากอดีตซามูไรท่านนี้ก็สามารถถ่ายทอดถึงความเป็นจริงของโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาจากท่านมิยาโมโตะ มุซาชิ ยี่สิบเอ็ด กฎวิถีเดินเดี่ยวครับ You are listening to the Library Podcast on The Philosophy. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิต ไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไร งานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง หากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับ งานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลา เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ณ โรงแรม ซัมเมอร์เซ็ต เอกมัย แบงคอก โดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิต ในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับ ไลออน ยูวสิทธิ์ แล้วก็ speaker รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงาน รวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วย ฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเรา หรือมาเจอตัวผมด้วย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at at the library ครับ หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้ รีบจับจองที่นั่งนะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้งสองช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงวิถีของท่านมิยาโมโตะ มุซาชิกันครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ The Books of Five Rings จะเป็นคัมภีร์ห้าห่วง ในวิถีของเราจะมีอยู่ ห้า อย่างดิน น้ำ ลม ไฟ และความว่างเปล่าครับ แล้วท่านมิยาโมโตะ มุซาชิได้เรียบเรียงออกมาเป็นแก่นในการต่อสู้ทั้งจากตัวคนอื่นและตัวเราเอง มันมีความลึกซึ้งในบทเรียนมาก ใน part นี้ผมจึงอยากจะเอาปรัชญาหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด กฎวิถีเดินเดี่ยว มันจะเป็นกฎที่เกี่ยวข้องปรัชญาความจริงของชีวิตครับคุณผู้ฟัง ซึ่งในวิถีนี้เขาได้บอกเอาไว้ว่าเป็นงานเขียนสุดท้ายของท่านมิยาโมโตะ มุซาชิครับ เขียนเสร็จเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่มุซาชิจะเสียชีวิตลงในปีคศ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบห้า หนังสือเล่มนี้ได้แสดงให้เห็นถึงมุมมองชีวิตที่มีความสันโดษและซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคำปฏิญาณตนในการใช้ชีวิตของอดีตซามูไรท่านนี้ก็ว่าได้ ตรงนี้ครับเราจะมาดูกันว่าท่านมิยาโมโตะ มุซาชิเขาได้ยึดถือวิถีอะไรไว้บ้างจะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าขวางวิถีของโลก ในข้อนี้ครับ หากเราได้เรียนรู้ถึงปรัชญาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อย่าขวางวิถีของธรรมชาติครับ เพราะไม่ว่าอย่างไร เราก็จะแพ้นั่นเอง เขาบอกเอาไว้แบบนี้ จงยอมรับสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น เริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริง เราจึงจะเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง หากเราขวางวิถีของโลก ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เราจะพ่ายแพ้ หากเราขวางวิถีของโลก เราไม่มีทางที่จะชนะเลย ปัจจุบันคือผลของอดีต อนาคตเป็นผลของปัจจุบันซึ่งมาจากอดีต ฉะนั้นประเพณีบรรทัดฐานค่านิยมอะไรต่างๆ ที่บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็เป็นผลจากเหตุปัจจัยต่างๆในอดีต และผมจะอ่านประโยคนี้คุณผู้ฟังครับ เป็นภาพสะท้อนที่ดีมาก คนที่คิดทำอะไรขวางโลก จะเห็นสิ่งต่างๆในโลกในแง่ร้ายไปเสียหมด จนต้องลุกขึ้นมาทำอะไรในสิ่งที่มันไม่เหมาะสม แต่แท้จริงแล้วก็แค่ทำเอาตามความคิดความอ่านของตัวเองเท่านั้น หาใช่ทำเพื่อผู้อื่นหรือเพื่อสังคมส่วนรวมจริงๆไม่ ฉะนั้นแล้ว คนที่ทำตัวขวางโลก ชอบเรียกร้อง ค้านโน่น ต่อต้านนี่ ชีวิตจักหาความสงบสุขมิได้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง อย่าได้ขวางวิถีของโลก ต่อไปเราจะมาพูดถึงวิถีข้อที่สองครับ อย่าไขว่คว้าหาความสุข เพียงเพื่อความสุขครับ ในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆเลย อย่าหาความสุข หากต้องการความสุข ทำอะไรบางอย่างที่มันไปสร้างคุณค่าหรือสร้างโอกาส แล้วเดี๋ยวความสุขมันจะเป็นผลลัพธ์ระหว่างทางครับ ท่านมิยาโมโตะ มุซาชิยึดถือกับสิ่งนี้มาก เราทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหมครับ ซามูไรท่านนี้ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เขาก็อยากมีความสุข แต่เขาค้นพบความจริงหนึ่งก็คือ ความสุขคือสิ่งที่ยิ่งโหยหายิ่งไม่มาครับ ตรงนี้แหละครับคือแก่นที่สำคัญ ความสุขมาแล้วมันก็จะผ่านไป เราควรทำในสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้นเก่งขึ้น นั่นแหละครับ คือทางที่จะนำพาเราไปสู่ความสุข อย่างที่คุณผู้ฟังกำลังพาตัวเองมาเรียนรู้ตอนนี้ มันคือหนึ่งในรูปแบบการพัฒนาตัวเองครับ รหัสพันธุกรรมหรือสปีชีส์ของมนุษย์คือการวิวัฒนาการ เมื่อเราไม่พัฒนาขึ้น เมื่อเราไม่เก่งขึ้น ความสุขมันจะหายไปเลย ฉะนั้นอย่าผลาญเวลาและแรงงานไปในทางที่ไม่มีประโยชน์เด็ดขาด วิถีที่สาม อย่ามีใจลำเอียงหรือไปพึ่งพิงกับอะไร อย่ายึดติดนั่นเอง อย่ายึดติดกับความรู้ อย่ายึดติดกับความเชื่อ อย่ายึดติดกับความสุขหรือสิ่งของ อย่ายึดติดกับอะไรเลยครับ เหตุผลที่เขาถือวิธีนี้ก็คือ เมื่อเรายึดติดก็เท่ากับว่าเราตกอยู่ภายใต้อำนาจบางอย่าง อย่าตกอยู่ใต้อำนาจของความรู้สึกชั่วขณะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ การมีใจไม่ลำเอียงคือใจที่ยุติธรรม ซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้ยากมากครับ แต่ถามว่าทำได้หรือเปล่า ทำได้ ท่านมิยาโมโตะบอกเอาไว้แบบนี้ อย่าได้ลำเอียงไปตามอคติ สี่ อย่างนี้ได้แก่ หนึ่ง ลำเอียงเพราะชอบ สอง ลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียด สาม ลำเอียงเพราะความหลง และ สี่ ครับ ลำเอียงเพราะความกลัว สี่ ความรู้สึกนี้มักจะทำให้ใจของเราลำเอียงครับ ฉะนั้นต้องระวังให้ดี ต่อไปเป็นวิถีข้อที่สี่ คิดถึงตัวเองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ให้คิดถึงโลกและส่วนรวมให้มากเข้าไว้ครับ นี่คือภารกิจของมนุษย์ก็ว่าได้ ซึ่งท่านมิยาโมโตะยึดถือข้อนี้ คนที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีความคิดก้าวไกลไปกว่าการมองแคบๆ โลกนี้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งหาความสงบสุขไม่ได้ มาจากการที่คนเราเห็นแก่ตัวนั่นเองครับ ตรงตัวเลย นี่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ท่านได้เขียนเอาไว้ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ ซึ่งมันมีความลึกซึ้งมาก เขาจึงบอกเอาไว้แบบนี้ ฉะนั้นหากจะคิดทำอะไร คิดถึงโลกให้ลึก คิดถึงตัวเองให้ตื้น คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่ส่วนรวมให้มากเข้าไว้ หากเราทุกคนมีแนวคิดนี้ โลกจะสงบสุข ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตของเรา ประเทศและโลกใบนี้จะยกระดับขึ้นสูงมากครับ และมันเริ่มต้นที่ตัวเรานั่นเอง ต่อไปวิถีที่ห้า ชั่วชีวิตอย่ามีจิตคิดละโมบ อย่าโลภนั่นเอง จงปล่อยวางความทะเยอทะยานตลอดชีวิต จงรู้จักฝึกตนให้สันโดษครับ ข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มก็คือ แม้แต่ความทะเยอทะยานก็อันตรายได้ครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าการเป็นทาสของ passion ไหมครับ หากไม่สำเร็จในสิ่งนี้จะไม่มีความสุข หากไม่มีเงินเท่านี้จะไม่มีความสุข อันนั้นมันเหมือนเราจะมีความทะเยอทะยานครับ แต่แท้จริงแล้วเราเป็นทาสของ passion เมื่อใดก็ตามที่เราไม่สามารถปล่อยความทะเยอทะยานได้ เราไม่สามารถปล่อยความโลภของตัวเองได้ เราก็ไม่ต่างจากทาสเลยครับ และคนส่วนใหญ่กำลังตกอยู่ในกับดักนี้ บางครั้งตัวผมเองก็ยังตกอยู่ในกับดักนี้เช่นกัน เขาจึงบอกเอาไว้ว่า การสันโดษในที่นี้หมายความว่าให้รู้จักพอตามที่เราทำได้ หาได้ ถ้าเราได้มากก็พอใจ หรือถ้าหากได้น้อย มันก็ยังมีเรื่องให้พอใจได้เช่นกัน รู้จักใช้ รู้จักประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อ ฉะนั้นเราจะสามารถหาทางสร้างความก้าวหน้าให้แก่ตัวเองได้ ตลอดเวลา ทำในสิ่งที่เราทำได้ มีความพยายาม แต่อย่าได้ดิ้นรนจนทำให้ตัวเองและผู้อื่นไม่มีความสุข หรือทำในสิ่งที่มันเป็นแนวทางที่ผิดนั่นเอง นี่คือปรัชญาข้อที่ห้าครับ ข้อที่หก อย่าเสียใจในสิ่งที่ตนได้ทำไปแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วครับ ท่านมิยาโมโตะเขาได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับ สิ่งที่ผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับคืน แก้ไขอดีตก็ไม่ได้ แต่ถ้าท่านพยายามทำปัจจุบันให้ดี ก็จะส่งผลทำให้อนาคตดีขึ้นได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่เรามี ปัจจุบันหรือวินาทีนี้ครับ คือสิ่งเดียวที่เรามี มีแค่นี้จริงๆครับ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องละทิ้ง เพราะว่าการมานั่งคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่มีประโยชน์อันใดครับ ต่อไปเป็นวิธีที่เจ็ด คนอื่นจะดีจะเลวอย่างไร อย่าไปมีจิตริษยาครับ ข้อนี้เป็นการท้าทายธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มาก แต่ถ้าท่านเอาชนะความรู้สึกอิจฉาริษยาได้ ท่านจะเป็นคนที่มีจิตเหนือคนเฉลี่ยพูดอย่างนั้นเลยก็ได้ครับ ท่านมิยาโมโตะบอกเอาไว้แบบนี้ ทำให้ตัวเองดีขึ้นย่อมเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า อย่าได้สนใจว่าผู้อื่นจะเป็นอย่างไรสำเร็จกว่าขนาดไหน เติบโตหรือก้าวหน้ามากกว่าเราแค่ไหน อย่าได้สนใจ เพราะท้ายที่สุดยิ่งบุคคลมีใจอิจฉาริษยา คนคนนั้นคุณค่าในตัวเองก็จะยิ่งตกต่ำมากยิ่งขึ้น นี่คือภาพสะท้อนของความอิจฉาครับ เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องเอาชนะ ไม่ว่าจะยากหรือจะง่าย แต่มันทำได้นั่นเอง ต่อไปวิถีที่แปด อย่าเศร้าใจกับการลาจากครับ เราเลี่ยงสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆ เขาได้เขียนเอาไว้แบบนี้ การพลัดพรากหรือสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องเจอ ดังนั้นท่านต้องทำใจยอมรับวิถีแห่งธรรมชาตินี้ และฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งอยู่เสมอ ต่อไปครับ วิถีที่เก้า อย่ามีจิตคิดกล่าวโทษ อย่าได้โกรธแค้นทั้งตัวเขาและตัวเราครับ อย่าได้กล่าวโทษผู้อื่นนั่นเอง ความขุ่นเคืองใจและการพร่ำบ่นนั้นไม่ดีกับทั้งตัวเองและผู้อื่น ยิ่งทำพลังใจก็จะยิ่งลดน้อยลง โทษคนอื่นไปก็ไม่ได้อะไร โทษตัวเองไปคุณก็กลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ โทษไปแล้วปัญหามันดีขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นขอให้ท่านจงคิดตริตรองให้ดี ในทุกๆครั้งเวลาเกิดปัญหา อย่าเพิ่งโทษคนอื่นครับ หรือบางทีคุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองด้วย เพราะสิ่งที่ต้องแก้คือปัญหาไม่ใช่การโยนโทษไปที่คนอื่นนั่นเอง ต่อไปจะเป็นวิธีที่สิบ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกอารมณ์ของตัณหาราคะหรือความรักชักนำครับ จอมยุทธมักพ่ายแพ้ต่อหญิงงาม คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ จริงๆทุกวันนี้มันเป็นแบบนั้นอยู่ ผมว่าความรู้สึกที่มันต่อกรได้ยากมากเลยก็คือความรักที่มันปนกับความหลง สู้ยากมากอันนี้ ท่านมิยาโมโตะเองยังกำชับถึงเรื่องนี้ครับ หากเราย้อนกลับไปดูใน ประวัติศาสตร์ แม่ทัพหรือผู้นำหลายคน มักจะตายเพราะผู้หญิงครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ หลายคนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความละโมบทางเพศของตัวเองได้ จนโดนหลอกจนไปเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดปล่อยให้บ้านเมืองปล่อยให้กองทัพเจอกับหายนะในภายหลัง ผู้นำหลายคนเจอกับดักนี้นั่นเอง ฉะนั้นพยายามอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่เกี่ยวกับความรักหรือความหลง ท่านต้องแยกให้ออกครับ วิธีที่ สิบเอ็ด อย่ามีใจลำเอียงต่อสิ่งต่างๆ ทำอย่างไรก็ได้ให้มีใจเป็นกลาง มีความยุติธรรม สุขเกินไปก็ไม่ดี ทุกข์เกินไปก็ไม่ดี ในยามที่เรามีความสุขเกินไป เรามักจะรับปากหรือสัญญาอะไรพล่อยๆ ในยามที่ทุกข์เกินไป เรามักจะพูดหรือกระทำสิ่งที่มันมุทะลุหรือหุนหันพลันแล่น จนเกิดความผิดพลาดตามมาในภายหลัง ฉะนั้นทำให้จิตใจเป็นกลางครับ วิถีที่ สิบสอง อย่าให้ความสนใจกับสถานที่ที่ท่านกำลังอยู่ มากจนเกินไป วิถีแห่งนักดาบที่แท้มีความถือสันโดษคล้ายนักบวช ไม่ว่านอนที่ไหนก็ต้องนอนได้ ไม่ว่าจะกินที่ไหนก็ต้องกินได้ การอยู่สบายเกินไปจะทำให้ตัวตนขี้เกียจครับ และเป็นเหตุให้เดินสะดุดได้ ผมว่าอันนี้จะเป็นปรัชญาที่สะท้อนความเป็นจริงมากเลย ความสบายครับ เราทุกคนต้องการความสบาย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเราอยู่กับความสบายมากเกินไป จิตใจเรามักจะขี้เกียจ ร่างกายเริ่มขี้เกียจ เริ่มอ่อนแอทั้งที่เมื่อก่อนพยายามทำงานหนัก แต่พอประสบความสำเร็จก็เริ่มมีข้ออ้างในการรักษาวินัยในตัวเอง ฉะนั้นวิถีแห่งนักดาบของท่านมิยาโมโตะจึงบอกไว้แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อย่าสนใจ รักษาวินัยมีระเบียบในชีวิต คงความสุขุมและความยุติธรรมของตัวเองไว้ ไม่ว่านอนที่ไหน ก็ต้องนอนได้ ไม่ว่าจะมีชีวิตในแห่งหนใด ก็จะต้องคงความสงบสุขให้ได้ครับ ต่อไปวิถีที่ สิบสาม ไม่ติดในรสอาหารครับ อย่ายึดติดความอร่อยนั่นเอง ในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่ม ข้อนี้จะตรงกับความรู้จักประมาณในอาหารนะครับ ในภาษาพุทธผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ชื่อจะเรียกยากนิดนึง กินอาหารเพื่อให้เลี้ยงร่างกาย ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อกินอาหาร ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนั่นเอง อย่าเอาแต่กินตามใจปาก อย่ากินของหวานของมัน กินได้แต่อย่ายึดติดกับรส เมื่อใดที่คุณกินเกินพอดีที่ร่างกายต้องการ โรคภัยจะถามหาครับ ในข้อนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นวิถีที่มันท้าทาย อาหารเราหาง่ายใช่ไหมครับ อาหารที่อุดมไปด้วยไขมันและน้ำตาล มันมักจะมีรสชาติที่ดี ดึงดูดความสนใจของเราได้มากเลย แต่ท่านมิยาโมโตะบอกเอาไว้แบบนี้ เมื่อกินเยอะ ท่านจะตายไว เมื่อท่านเลือกกิน ท่านจะอายุยืน เลือกกินอาหารราวกับว่ามันเป็นเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนจิตวิญญาณและชีวิตของท่าน หากวันนี้ไม่ยอมกินอาหารให้เป็นยา ในวันข้างหน้า คุณอาจจะต้องกินยาเป็นอาหาร แล้วมันไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นวิธีที่ สิบสี่ อย่ายึดครองสิ่งที่ท่าน ไม่ต้องการครับ อย่ามีของที่ฟุ่มเฟือยในชีวิตมากจนเกินไปนั่นเอง บางคนชอบสะสมข้าวของ บางคนชอบสะสมสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นในชีวิตเลย พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง คนคนนั้นก็จะต้องใช้เวลาทั้งหมด เอาของที่ตัวเองสะสมมาออกไป และหลายคนเจอกับสถานการณ์แบบนี้ครับ ถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือของคุณมาริเอะคอนโดได้ที่เกี่ยวกับการจัดบ้าน ข้อแรกเลยก็คือทิ้งใช่ไหมครับ เอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปให้หมด คนเราต้องรู้จักคิดถึงสิ่งต่างๆ ให้เป็นเหตุและเป็นผล ของทุกสิ่งทุกอย่างมีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมครับ อะไรที่เก่าแล้วไม่ใช้ก็อย่าไปเก็บ มันรก บ้านเรายิ่งรกใจก็จะยิ่งรก แล้วถ้ามันรกขนาดนั้นเราจะหาความสุข ได้อย่างไร นี่คือวิธีข้อที่ สิบสี่ ต่อไปครับ ข้อที่ สิบห้า อย่าเพียงแต่ทำตามความเชื่อตามจารีตประเพณี อย่าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ และอย่าทำเพียงเพราะว่าเราเชื่อตามคนส่วนใหญ่ครับ เขาบอกเอาไว้แบบนี้ สิ่งดีๆที่มีมาแต่โบราณมีครับ มีมากมายด้วยควรศึกษาและรักษาไว้ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ควรคิดพิจารณาก่อนที่จะเชื่อ ใช่ว่าจะเชื่อเพียงเพราะคนอื่นเขาเชื่อ ฉะนั้นเวลาจะเชื่ออะไร ขอให้มีความรู้แล้วค่อยเชื่อ แบบนั้นจะทำให้เราเข้าใจความเป็นไปของปรัชญาชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าครับ มันคือ critical thinking นั่นเอง ข้อที่ สิบหก อย่าสะสมหรือฝึกฝนอาวุธที่ไม่เป็นประโยชน์ ด้วยความที่ท่านมิยาโมโตะเป็นซามูไรใช่ไหมครับ การต่อสู้ก็จะต้องมีอาวุธ จะต้องมีทักษะที่ถูกฝึกฝนอย่างดี แต่ก็ไม่ใช่อาวุธทุกประเภท หรือไม่ใช่ทุกทักษะที่จะมีประโยชน์ในการเอาไปรบจริง เขาจึงบอกไว้แบบนี้ ควรให้ความสนใจต่ออาวุธหรือวิชาที่เราคิดว่ามีประโยชน์ มากกว่าที่จะหว่านแหไปทั่วนั่นเอง เราควรรู้ว่าเราควรรู้อะไรครับ และเรียนรู้ในสิ่งที่มันจำเป็น อย่าไปหลงไหลการอยากได้วิชาเยอะๆ อยากได้เครื่องมือเครื่องใช้มากเกินพอดี เพราะมันจะทำให้เราทำทุกอย่างครึ่งๆกลางๆครับ ข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงการโฟกัสนั่นเอง ยิ่งทำอะไรมาก มันก็ไม่ต่างจากการที่เราไม่ทำอะไรเลย เพราะเราจะจดจ่อไม่ได้ แต่พอเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร เรารู้จักตัวเอง เรามีเครื่องมือที่ได้ใช้แน่ๆ เป็นเครื่องมือที่เราต้องการจริงๆ และก็มีความรู้ที่เหมาะสม นั่นแหละครับ จะทำให้เราเติบโตไปได้เร็ว เพราะเรามีใจจดจ่อ เราจดจ่อกับเป้าหมาย เราจะไม่ใช่เรือที่หลงทาง ต่อไปครับวิถีที่ สิบเจ็ด อย่าได้กลัวความตาย เขาบอกเอาไว้แบบนี้ จงหมั่นระลึกถึงความตายครับ และผมกล้าบอกเลยว่าทุกปรัชญามักจะพูดถึงความตายในเชิงนี้ อย่าได้กลัว จงระลึกถึงมันไว้เสมอ เพราะถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะตาย เราจะใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่ามากขึ้นครับ อันนี้เป็นความจริงที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตาม ใช้ชีวิตที่มีอยู่ทำสิ่งที่ควรทำเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ผมจำหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาบอกเอาไว้ว่า จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรคระบาดได้แพร่สะพัดไปที่กรุงลอนดอนครับ แต่สิ่งที่เขาได้เห็นก็คือ คนในกรุงลอนดอนพอรู้ตัวว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานเพราะโรคระบาดมันแพร่กระจายไปทั่วเลย คนในบริเวณนั้นเริ่มคุยกันมากขึ้น เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวก็ตายละทำดีให้กันดีกว่า สร้างความสุขให้กันและกันดีกว่า นี่คือความสวยงามของการรู้ตัวว่าพวกเราอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ครับ นี่คือบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่ผมอยากฝากให้กับคุณผู้ฟัง ต่อไปครับ วิถีที่ สิบแปด อย่าแสวงหาสมบัติหรือยศศักดิ์ไว้ยามแก่เฒ่า เพราะท่านจะไม่ได้ใช้ครับ คุณจะจำไม่ได้เลยในช่วงสุดท้ายของชีวิตว่าคุณเคยมีเงินเท่าไหร่ มีชื่อเสียงขนาดไหน มีอำนาจขนาดไหน คุณจะจำไม่ได้เลย ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ในวิถีของนักรบครับ ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเลย ไม่ได้มาจากทรัพย์สิน ไม่ได้มาจากยศ แต่มาจากจิตวิญญาณครับ นี่คือสิ่งที่ซามูไรเขาจะยึดถือกัน ในทุกช่วงการรบ แม้แต่คู่ต่อสู้ของเขา เขาก็ยังเคารพจิตวิญญาณกัน ผมจำได้ประโยคนึงที่เขาได้บอกเอาไว้ว่า เวลาเขาจะรบ เขาจะจ้องหน้าคู่ต่อสู้ เพื่อเป็นการให้เกียรติ เขาจะรบสุดกำลัง รบด้วยทุกอย่างที่เขามี เพื่อเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ ไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบกัน เขาไม่รู้ แต่เขารู้แค่ว่า ด้วยความที่เป็นนักรบด้วยกัน จิตวิญญาณควรจะได้รับการเคารพ หากอีกฝ่ายตาย ซามูไรที่ชนะก็จะยังให้เกียรติอยู่ นี่คือปรัชญาจากซามูไรครับ ต่อไปเป็นวิถีที่ สิบเก้า พระพุทธและเทพยดาเป็นของสูง จงเคารพนับถือโดยไม่หวังความช่วยเหลือกลับมา เดี๋ยวในข้อนี้ผมจะขยายความเพิ่มก็คือคำว่าเทพยดาเราอาจจะเรียกว่าฟ้าดิน เราอาจจะเรียกว่าจักรวาล หรือเราจะเรียกว่าธรรมชาติอะไรก็ได้ ในชีวิตของเราจะมีสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าปกครองอยู่ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แต่หลายครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆ โชคชะตาบางทีก็มาโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ บางทีก็ต้องยอมรับครับ ว่ามันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น ครอบครองหรือควบคุมเราอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นับถือฟ้าดิน นับถือสวรรค์ นับถือคำสอนที่ถูกต้อง แต่เราก็ต้องพยายามทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง มากกว่าที่จะรอคอยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้อื่นมาช่วยเหลือ ยิ่งคุณรอ เขาจะยิ่งไม่มา ต่อไปครับ ข้อที่ ยี่สิบ แม้ต้องทิ้งกาย ก็อย่าทิ้งเกียรติหรือคุณความดี อย่าได้เสียเกียรติ นั่นเอง ร่างกายของเราหรือชีวิตของเราครับ อีกไม่นาน เดี๋ยวก็ไปแล้วครับ แต่เกียรติยศหรือความดีที่เราสร้างเอาไว้ อันนี้อาจจะอยู่ไปถึงชั่วอายุคนเลยก็ได้ หากมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปวิถีสุดท้ายครับ วิถีที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าได้ออกห่างจากวิถีแห่งพิชัยสงครามอยู่เป็นนิจ เป็นนักรบต้องไม่ออกห่างจากวิถีแห่งการเอาชนะสงคราม สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ชีวิตของท่านคงอยู่ อย่าหลงลืม อย่าทิ้งมัน อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเอง ในข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงคำสอนของปรัชญาพุทธก็คือ อย่าใช้ชีวิตบนความประมาท จงพึงระลึกอยู่ทุกชั่วขณะอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับ คนสมัยใหม่ทุ่มเททำงานหนักจนหลงลืมสุขภาพของตัวเอง พอได้ทรัพย์สิน พอได้ความสำเร็จมา ก็จะต้องเอาทรัพย์สินนั้นไปดูแลสุขภาพ ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการที่อยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลย ผลลัพธ์มันเท่ากับศูนย์นั่นเอง บางคนปล่อยปละเรื่องการกิน การนอน การออกกำลังกายจนสุขภาพพัง แต่พอเจอช่วงเวลาที่สุขภาพเสื่อมเสีย ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะต้องกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่ดี และถ้ามันเป็นแบบนั้น เขาอาจจะกู้คืนสุขภาพที่ดีของตัวเองกลับมาไม่ได้อีกเลย ฉะนั้นแล้วขอให้ท่านรักษาสิ่งที่เป็นพื้นฐานชีวิตไว้ให้ดีครับ สุขภาพ ความสัมพันธ์ และความฝัน รักษาไว้ให้ดี นี่คือ ยี่สิบเอ็ด วิถีของท่านมิยาโมโตะ มุซาชิที่ผมเรียบเรียงมาให้คุณผู้ฟังนะครับ พอเขาเขียนออกมาในรูปแบบปรัชญา ผมก็จะพยายามไม่ตีความให้มันลึกไปกว่านั้น เพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็สามารถตีความไปได้แตกต่างกัน และทุกคำตอบที่คุณผู้ฟังได้คุยกับตัวเอง มันมีความจริงซ่อนอยู่ มันคือความจริงที่เหมาะสมกับชีวิตของแต่ละคนครับ และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่เราได้มาเรียนรู้ ยี่สิบเอ็ด กฎวิธีการเดินเดี่ยวของท่านมิยาโมโตะด้วยกัน หากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้เกิดอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านนะครับ และในวันนี้ครับ ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ